เสียงเสียงมันอาจสิขึ้นดังนิดหน่อยเพราะว่าอิหล่าดังแหมบค่ะ
<laughs> ผู้อื่นล่ะขอโทษว่าเสียงคืนนั้นย้อนว่าเป็นใครเป็นหวัด
สู บ้านเมี่ยงเขาเอาแนวดีๆมาอ่างคน
เขาเอาอย่างอ้าง
เอาดังแบบพะนะ
<laughs>
จังสิกวาเนาะ
พี่น้อง
ขอบคุณกำลังใจสำหรับผู้ปรบมือครับผู้ใดปรบมือก็ขอให้ถึกสามตัวตรงๆงวดสิมาเด้อสาธุ นะครับโอ้ยเนาะไทยเมืองพ้นขีดที่หอดเสียงปรบมือแม่นางกอดขาอยู่ เอ๊ะมันเป็นจังไดก็ว่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เออ เฮ็ดที่ยังบ่นอนหลับดังเบิ่งหมอลำได้ไหมเนาะโอ้ยเนาะ มาเมื่อยแท้เนาะเป็นไดเกี่ยวเข่าเมื่อยบ่แม่เฮ็ดจังได
บ่หลายมือนะเนี่ย
หลายมือแล้วบ่
ของเฮามือที่สี่ได้นี่
สี่แล้วบ่
เอ
แม
อ่ สี่แล้ว
เออเมื่อนกับอีสานนครศิลป์
มืออื่นอีสานนครศรีขั้นมือไหนบ่มีหมอลำเพิ่นกับมีเพิ่นกับไปเบิ้งอีกหมองนึง
เมืองหยัง
เบิ้งงิ้วอะดิ
<laughs>
มีสมือตัว
เออแกดีใจครับได้มาพ่อพี่พ่อน้องสุปีขอบคุณคุณอาวิจิตรโปรโมชั่นนะครับที่นำผ้าคาราวานข้อมวลความเสื่อนมาพ่อพี่พ่อน้อง
ค่ะ
ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกนะครับได้มาพ่อกับพี่กับน้องสุปีสุปีปีได้กระไดนะครับอาวิจิตรนะครับว่าทีมลูกทีมหลานนะครับเพิ่นนะครับเอื้อนใส่เอื้อนหาอยู่ตลอดนะครับสำหรับวิจิตรโปรโมชั่นนะครับเฮากะยินดีนะครับมาอยากมาอยู่แล้วนะครับพ่ออีกเทียหนึ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเด้อ
ปิ๊ก ค่ะ เมียน ปิ๊ก ค่ะ
งานพระธาตุเมืองพ้นครับ
แล้วก็สิบสาม
สิบสามอยู่บ้านซาด
ค่ะ
แล้วก็มาเล่นสงกรานต์น้ำกันวันที่สิบห้าครับยุดโจทย์น้องแก่
ค่ะ
โอ้ยดีหลายขอบคุณงานเมืองพ้นสีหางานคือดีแท้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อคณะกรรมการเจ้าภาพ
พี่น้องบ่ต้องห่วงนะค่ะเด้อ
เออ
ปีหน้าบ่เป็นว่าสิได้พ่อโชว์เก่าๆจังสี่เพราะว่าหลังปีใหม่ไปเฮาก็สิมีการปรับเปลี่ยนโชว์คือสุปีสุปีล่ะค่ะ
เออ เออล่ำเรื่องกับเสียบ่ซ้ำกันเด้
ค่ะ
อ่าอยู่นี่ล่ำเรื่องหนึ่งไปอีกมองหนึ่งล่ำอีกเรื่องหนึ่งเด้
ค่ะ ค่ะมุ
พอตอนนี้ปีนี้เขามีเขาล่ำเรื่องสองเรื่อง
ค่ะคันเป็นเฉพาะกิจเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่สามขึ้นมาค่ะ
นะครับ เรื่องหยัง
นั่งหมาขาวค่ะ
<laughs> ผู้ใดสิเป็นหมาขาว
เอามาสิยากตัวไม่ยังยิ่งนะดิ
ใคร เอาขึ้นวางสัตว์
เอาละโศกคือเด้เห็นว่าแล้วเป็นบทไล่ใจสั่นขั้นแล้วได้ล่ำนี่เอ้ย
ตี เหตุดีเถอะ
คนแตกเวินเวิน
เออนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องพี่น้องมาหลายหลายขอเสียงพี่น้องเมืองโพธิ์อีกเทียหนึ่งนะครับ เออจักสี่ได้ไหมคือจะมีส่วนร่วมน้ำกันได้ไหมเนาะเบื้องหนังเบื้องหมอลำบอลเบื้องหนังผีได้ไหม
ก็วางสั่น
<laughs> เอาหนังอยู่ซื่อๆคือเบื้องหนังผีนี่ไหม
เออ
ระทึกใจอยู่ตื่นเต้นอยู่ทึกใจสิขาดหัวใจสิวายจังสินะนะครับก็มีส่วนร่วมมวลน้ำกันได้ไหมเนาะเออพี่น้องหลังห่านกับทายได้เด้อครับเด้อนะครับไปทายกับหลาน
เอา ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลานบอกกับพ่อแม่พี่น้องจะข้าวก่อนเออ
จ้าทายรูปอยู่นี่บ่แล้วเป็นดอกกูว่า
<laughs>
เอาสิเนาะมื้อเสาร์ไปฟังล่ำเลืองเนาะครับเนาะ <laughs> อ่าอีหลาบอกกับพี่น้องก่อน
อืม
ยังลูก
เก่งในเข้าวิน
โอ้ย มันก็อยู่ทั้งในยังมาหาบอกคนอยู่
รู้สึกยังเกาะ
ไอ้อาย
เฮ้ย
วิเอาเงินหลายจะมาเริ่มซื้อเจ้าของบัตรเอา
อะอาย
เออ
พ่อหัวหลกมึงตั้งให้ในชื่อ สกุณาพร
บอสนก
โอบอดนก
จะจะจะมาพ่อหัวโหลกพะนะ
เดี๋ยวหนูแก้แค้นให้นะครับพ่อ
เอารายงานตัวรายงานตัวลูกค่ะ
อืมนะ
น่ากลัวนะสูหลานก็ได้ พี่ลาเอาดีๆลูกเอา
ค่ะสวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จ้าโกสม
อิลาดอยขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขูสุคนนะคะ
ครับนี่คือน้องอาอายสกุณาพรครับของดีโกสุมคืออะไร
ลิงค่ะ
ลิงเป็นหน้าตายังไง
หนูว่าหนูทำไม่คือหรอก
ใครคือ
เพชรดี
ยายสา
โอ้ย
ยายสาแต่ประเหตุก็คือเหรอ
ยายสา
เออหนูไม่คือลิง
ยายสาทำท่าลิงหนึ่งสองสาม
เท่ากับคือลิงนั่นแหละไผสิคือหลานเนาะหลานก็คือแมงกีซ่อนเนาะโดดหน้าโดดหลังอยู่ดื้อว่าสัน
เออ เออธรรมดาของเด็กน้อย
อ่าค่ะ เยลาน้อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะคะที่เสียงเสียงมันอาจจะขึ้นดังนิดหน่อยเพราะว่าอีหลาดังแหมบค่ะ
<laughs> ผู้เอื้อนละขอโทษว่าเสียงคืนนั้นย้อนว่าเป็นใครเป็นวัด
สู บาดเมี่ยงเขาเอาแนวดีๆมาอ่างคน
เขาเอาอย่างอ้าง
เอาดังแมบพะนะ
<laughs>
ตั้งที่กวาเนาะเออ
อะ หนูจะแก้แค้นให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ล่าสุดแกวิการแก้แค้น
คุณย่าคะ
ขา
เมื่อกี้คุณย่าว่าพ่อหัวโหลกเหรอคะ
จ้า
คุณย่าก็มีฉายานะคะ
ฉายาอะไร
คุณย่าหนูหน้าเล่
แม่
เออ
จะเป็นผู้ จะเป็นหัวหน้าวงอีหลีติ
เอามึงเสียกูวางได้คัน
นี่ตีหัวหน้าวง
เออ
เอาก็บ่หูจักไปหาซื้อสูทดีๆมาเนี่ยไปยังจะเอาล้อรถมาเฮ็ดชุดซะได้เอา
อีสา
เอียง
มันมันคือล้อรถปานันตี
โอ้ยก็ถอดออกมันอย่างไหนแล้วล่ะคอยว่า
มันคือปานันตีพี่น้องคืออีหลีตี นั่นบอเห็นบอก
ฮะ โบยคนตอบตามมารยาทซื่อๆนี่แหละ
นี่เพิ่นบอกว่าบอนบอแม่เจ้าของขางคอยเอาไปยี่สิบเอา
เออ <laughs> โอ้
เออเนาะเอาฝากหลานหน่อยได้นะครับเด้อน้องอาอายสกุณา
ไม่
คุณย่าคะ
พร คะ อะไร
หนูว่าหนูจะเปิดตัวคุณพ่อ
เอาเอาให้เปิดตัวสักวันเนาะ
เดี๋ยวหนูจะซ้อมซ้อมก่อนว่า
จ้ะ
อ่าแบบนี้คุณพ่อจะชอบไหม
อ่ะโอเคค่ะเอา
อ่ามันจะซ้ำกับคุณย่านิดนึง
เอาเถาะเฝ้าเถาะ
อะไรอ
แปดมวนเถอะไหม
ว้าย หลานท่านเดี๋ยวเบาอยู่
ช่วงเวลาต่อจากนี้
เดี๋ยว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 
ช่วง ช่อช้าง
มึงพูดถ่าโดนดู
อดเอากันเด้อไอ
หน้าเข่งเหรอวันนี้วันเกิดด้วยนะวันนี้น่ะวันเกิดน้องลีโอด้วย
Happy
Happy birthday to you
Happy birthday to you
พอแล้วเสียเดียวกับพ่อ
เอาหนึ่งสองสาม ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้หัวหลกนกพงศกร
เออ อ้า ปนันว่าตะกูลูกบักฮานี่ไหม โอ
เออ้ ปีหน้ากูย่านกูได้ไปเฮ็ดไฟอยู่
เป็นอย่าง
ก็สิเล่นตลกเก่งป่ะนี่
เอาพี่น้องครับสดๆในน้องอาอายนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร